ครับเมื่อเราฝึกนักกีฬาให้รู้จักการใช้หมัดแยบนะครับ หรือหมัดหน้าได้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาฝึกการใช้หมัดตรงนะครับ ต้องมีแรงส่งนะครับ มีแรงส่งจากเอวจากหัวไหล่แล้วก็สะโพกนะครับ ครับ ดูตัวอย่างนะครับ การใช้หมัดตรงนะครับ มีแรงส่งแล้วบิดเอวบิดสะโพกปลายเท้านะครับ มีแรงส่งออกไปนะครับ ให้นักกีฬายืนในท่าการ์ดมวยครับ ฝึกอยู่กับที่ครับต่อยหมัดตรงแล้วค้างไว้ครับ นะครับค้างนะครับ ผู้ฝึกสอนตรวจดูครับ เช็คดูขานะครับ เอว ย่อมานิดนึงครับ ถูกต้องไหมกลับที่เก่านะครับ ยืนต่อยหมัดตรง ครับนะครับ บิดเอวบิดสะโพกหัวไหล่นะครับ มีแรงส่งนะครับ เอาดูทางด้านข้าง ครับต่อยตรงครับ นะครับ ผู้ฝึกสอนเช็คดูตัวเอียงไหมขาถูกต้องไหมครับกลับที่เก่าอีกทีครับ ครับครับบิดเอวบิดสะโพกนะครับ มีแรงส่งนะครับ บิด เข้าเป้าหมายกลับที่เก่าตรงนะครับ ต่อยเปิดจังหวะ ออกให้สุดหมัดต่อย กลับที่เก่า ตรง ดูอีกข้างนึงครับดูอีกข้างหนึ่งครับต่อยครับ ตรง ตรง ครับเช็คดูผู้สอนเช็คได้ตรง ครับตรงข้อศอกไม่กาง ต่อยตรง ข้อศอกไม่กางแก้ ตรงครับ ก็จะได้หมัดตรงออกมานะครับ ดูนักกีฬาต่อยปิดจังหวะเลยครับ ปิดจังหวะบิดให้ดีบิดเอวบิดสะโพก มือป้องกันถูกต้องไหมนะครับหมุนสามด้านเลยต่อยครับ ให้ถูกต้องหน้าแทรกไปทางไหน ต่อยเลยครับต่อยเลย ต่อยเลย หน้าชิดคาง แขนแคบๆออกให้ถูกต้อง ตรง ออกให้ถูกต้อง